หนูชื่อเตยค่ะ อายุ 19 ปี เพิ่งเรียนจบม.6 เมื่อปีที่แล้วนี่เองค่ะ หนูตัดสินใจมาทำงานที่กรุงเทพเพราะอยากหาประสบการณ์ และไม่คิดจะเรียนต่อเลยค่ะ พี่สาวหนูโทรมาและอยากให้หนูไปอยู่ด้วย แต่หนูไม่อยากไปแล้วนะคะ ไปก็เหมือนอยู่ในกรอบ พี่แก้วน่ะ ทำตัวเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ เป็นแม่หนูเลย ทั้งๆที่ไม่ใช่ค่ะ เป็นแค่พี่สาว แต่เจ้ากี้เจ้าการมากๆ อ่ะ โทรมาอีกแล้ว หนูรับโทรศัพท์ ฮัลโหลพี่แก้ว มีอะไรพี่ เตย อาทิตย์นี้มาอยู่บ้านให้พี่หน่อยสิ ทำไมล่ะพี่ ก็พี่ต้องไปดูงานต่างจังหวัดนะ แล้วพี่อาร์ตไปไหนล่ะ ทำไมไม่พี่อาร์ตอยู่บ้าน อาร์ตมันติดประชุม ติดประชุม ประชุมอะไรตั้งหลายวัน มันติดประชุมวันเดียว แต่มันก็ต้องไปดูงานต่อ ไม่มีใครอยู่บ้านพี่เป็นห่วงบ้าน มานอนเฉยๆก็ได้นี่เตย เออ ไปก็ได้ แล้วกี่วันนะพี่ วันสองวันเองแหละ เดี๋ยวอาร์ตกลับมาก่อน เตยก็กลับไปเลย แต่พี่น่ะ ไปเกือบอาทิตย์แหละ นู่นนะต้องไปที่เชียงใหม่นู่น อู้เชียงใหม่ ทำไมพี่ไม่โทรมาชวนหนูไปเชียงใหม่ด้วยเนี่ย ทำไมต้องไปเฝ้าบ้านด้วย เตย เป็นการเป็นงานหน่อยสิ พูดเรื่องงานอยู่นะ เที่ยวก็เที่ยวสิ โอเคพี่ ไม่กวนแล้วก็ได้ งั้นแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมนะ เสาร์นี้มาด้วยล่ะ ค่ะไม่ลืม เมื่อหนูวางสายจากพี่แก้ว หนูก็ออกไปทำงานต่อค่ะ งานของหนูเป็นงานพาร์ทไทม์ ปกตินะก็จะให้นักศึกษาทำพาร์ทไทม์ที่นี่ แต่หนูเลือกที่จะทำ เพราะว่ามันทำไม่กี่วัน ส่วนงานหลักของหนูก็คือไลฟ์สดขายเสื้อผ้า หนูชอบซื้อเสื้อผ้าตั้งแต่สมัยเรียน จนตอนนี้เสื้อผ้าหนูเต็มเลยค่ะ หนูจึงต้องออกมาไลฟ์เสื้อผ้าขาย และก็รับซื้อมาขายต่อด้วย มันกำไรดีนะคะ วันเสาร์หนูนั่งแท็กซี่ไปที่บ้านพี่แก้ว บ้าน2ชั้น หลังก็ไม่ใหญ่มากนัก มีบริเวณ ดูดีเลยล่ะค่ะ ราคาก็กลางๆ ถือว่าถ้าหนูทำงาน หนูก็อาจจะหาไม่ได้หรอกบ้านแบบนี้ หนูกดกิ่งประตูบ้านเพราะคิดว่าพี่อาร์ตอยู่ อยู่จริงๆเลยค่ะ พี่อาร์ตเดินออกมา พี่อาร์ตสวัสดีค่ะ อ้าวสวัสดีเตย มาเร็วนะ ค่ะ ก็พี่แก้วโทรไปตั้งแต่เช้าเลยค่ะ แก้วนะแก้ว ไม่รู้จักเกรงใจน้องตัวเองเลย พี่อาร์ตบ่นไปแล้วก็เปิดประตู และหนูก็เดินเข้าไปค่ะ หนูพาร่างตัวบางของหนูเข้าไปกับกระเป๋าใบเล็กๆใบหนึ่ง กับกระเป๋าเสื้อผ้า เมื่อเดินเข้ามา พี่อาร์ตก็ล็อกประตู แล้วก็เดินตามหลังหนูมาด้วยค่ะ ห้องเตยอยู่ข้างบนน่ะ โหย ให้เตยอยู่ข้างล่างก็ได้ค่ะพี่อาร์ต พอดีห้องข้างล่างอ่ะ พี่ใช้ทำงาน อ้าวเหรอคะ ไปสิ ขึ้นไปข้างบน ห้องไหนอะคะ เดี๋ยวเตยขึ้นไปเองก็ได้ ห้องที่อยู่ริมขวาสุดน่ะ ติดกับห้องพี่กับแก้ว อ๋อ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเตยกระเป๋าเสื้อผ้าไปวาง จ้ะ แล้วเตยก็ลงมาทานข้าวด้วยนะ ค่ะ หนูเดินเอากระเป๋าเสื้อผ้าไปไว้ห้องริมสุดค่ะ โหย เตียงนอนอย่างนุ่มเลย สบายสบาย หนูล้มตัวลงนอนแล้วก็รู้สึกสบายมากเลย ไม่นาน เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เตย เตย ค่ะพี่อาร์ต ไปทานข้าวได้แล้วไป หนูลืมสนิทเลยค่ะว่าพี่อาร์ตอยู่ข้างล่าง แล้วจึงเปิดประตูออกมา ว่าจะเริ่มไปลงไปทานข้าว เราสองคนนั่งทานข้าวอยู่ตรงหน้ากัน พี่อาร์ตไม่ทำงานหรอคะวันนี้ วันนี้วันเสาร์ พี่หยุดน่ะ อ้าว แล้วทำไมพี่แก้วไม่ให้หนูมาพรุ่งนี้ล่ะคะ ทีแรกอะพี่กะว่าจะมีประชุม แต่ทางผู้จัดการโทรมายกเลิกซะก่อน พี่ก็เลยไม่ได้ไป อ้าว อย่างนี้ให้เตยกลับไหมคะพี่ ไม่ต้องกลับหรอก ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวพี่ก็ต้องออกไปเคลียร์งานสักพักก่อน ไม่มีใครอยู่บ้านอีก เตยอยู่นี่ดีแล้ว อ่ะ ตัง เอาเก็บไว้ซื้ออะไรกิน ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่อาร์ต เตยพอมีบ้าง เอาไว้เถอะนะ ไม่ได้มากอะไร เก็บไว้กินพี่เกรงใจ ขอบคุณค่ะ หนูรับมันมาแล้วก็ทานข้าวต่อ พี่อาร์ตเป็นพี่เขยที่ดีมากๆเลยค่ะ หนูยังเคยคิดเคยฝันว่า ถ้าแต่งงานไป อยากจะมีผู้ชายที่ take care แบบนี้จัง ผู้ชายที่มุ่งหวังแต่เรื่องงาน แต่พอมาคิดอีกทีมันก็ไม่ใช่วัยหนูค่ะ พี่อาร์ตอายุ30กว่า หนูแค่ไม่ถึง20ส่วนพี่แก้วอ่ะก็20กว่า พี่แก้วแต่งงานกับพี่อาร์ตเพราะพี่อาร์ตเป็นผู้จัดการที่บริษัท ทำให้พี่แก้วนั้นได้งานดีๆทำ แต่พอได้งานดีๆพี่แก้วก็โลดแล่นไปอยู่ที่ไกลเลยค่ะ เขากระโดดได้สูงกว่าพี่อาร์ตอีก จนตอนนี้หนูรู้สึกว่าพี่แก้วนั่นเองที่เก่ง แต่พี่อาร์ตก็มีส่วนนะคะ ทำให้พี่แก้วกระโดดมาไกลขนาดนี้ หนูทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินเอาถ้วยไปล้างตามปกติค่ะ เหนื่อยก็เหนื่อยค่ะ เบื่อก็เบื่อ อยากจะไปหาที่เที่ยวจริงๆ แต่ก็ต้องอยู่เฝ้าบ้านค่ะ อดทนสักอาทิตย์นะ หนูบอกกับตัวเอง และไม่นานพี่อาร์ตก็เดินมา เตย เดี๋ยวพี่จะออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ เตยเอาอะไรไหม พี่อาร์ตออกไปไหนล่ะคะ ออกไปร้านสะดวกซื้อน่ะ เตยไปด้วยดิคะพี่ จะไปเหรอ ค่ะ อ่ะ งั้นไป เราสองคนนั่งรถมาที่ร้านสะดวกซื้อที่ปากซอยค่ะ ซื้อของไปกินเต็มเลย กะว่าวันนี้จะดูหนังสักหน่อย พอช่วงเย็น พี่อาร์ตทำกับข้าวเรียบร้อย หนูแทบไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่มาเฝ้าบ้านอยู่เป็นเพื่อนพี่อาร์ตก็เท่านั้น พี่อาร์ต อ้าวว่าไงเตย ปกติพี่อาร์ตทำกับข้าวทุกวันเหรอคะ พี่แก้วไม่ทำเหรอ แก้วเหรอ แก้วเขาไม่ถนัดเรื่องนี้อ่ะ พี่ก็เลยต้องทำ อ้าว แล้วทำไมไม่ให้พี่แก้วหัดล่ะคะ มันไม่ดีเลยนะคะ ที่จะให้พี่มาทำแบบนี้ พี่เป็นผู้ชายจะมาทำกับข้าวได้ยังไง พี่อาร์ตยิ้มแล้วก็หันมา พี่ชอบนะ ชอบทำกับข้าวเหรอคะ เปล่า พี่ชอบเรา หนูแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เมื่อพี่อาร์ตเอ่ยออกมาแบบนั้น หนูสตันไป5 วิ 10 วิเห็นจะได้เลยค่ะ เตย ค่ะพี่อาร์ต เป็นอะไร พี่ล้อเล่น พี่อาร์ตอย่าล้อเล่นแบบนี้นะคะ หนูตกใจ ทำกับข้าวต่อเลยค่ะ พี่ล้อเล่นที่ทำให้เราตกใจ แต่พี่จะบอกว่า พี่พูดจริงๆ หนูสตันไปอีกค่ะ แล้วก็รีบเดินหนี แต่ไม่นาน พี่อาร์ตก็เรียกขึ้น พี่ชอบเราตั้งแต่นานแล้วนะ ชอบก่อนแก้วอีก แต่เรายังเด็กอยู่ หนูยืนนิ่งแล้วก็หันมา เมื่อพี่เขาบอกเหตุผลออกมาตามจริง อย่าพูดเรื่องนี้เลยค่ะพี่อาร์ต พี่แต่งงานแล้วนะคะ ยังไงก็เป็นไปไม่ได้แล้ว พี่รู้ แต่พี่ก็มีความสุขนะที่เห็นหน้าเตย ไปรอที่โต๊ะทานข้าวเถอะ เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวก่อน พี่อาร์ตทำให้หนูรู้สึกว่าพี่เขา เหมือนจะรู้สึกกับหนูมากๆเลยค่ะ หนูรู้สึกว่าความรู้สึกของหนูแบบนี้มันจางหายไปตั้งนานมาแล้ว แต่ก่อนพี่อาร์ตเคยมาจีบหนูค่ะ แต่หนูเด็กอยู่เลยไม่ได้คิดอะไร และตอนนี้พี่เขายังเอ่ยออกมาแบบนั้น ความรู้สึกดีของพี่เขา มันก็ยังมีอยู่ หนูเก็บงำความรู้สึกลึกๆแบบนี้เอาไว้มาตั้งนาน และคิดว่าจะลืมมันให้ได้ แต่สุดท้ายมันก็ลืมไม่ได้ค่ะ พี่อาร์ตกระตุ้นต่อมนี้ออกมา ทำให้หนูมีความต้องการ ที่อยากจะได้พี่คนนี้เป็นผู้ชายในฝัน แต่สุดท้ายความคิดก็ล้มเหลวค่ะ เมื่อหนูคิดว่ายังไงซะ พี่สาวของหนู ก็ได้ครอบครองไปอยู่แล้ว และหนูจึง ได้แต่ยอมรับและก็ทำใจ และหวังว่า ผู้ชายในอุดมคติของหนู จะเป็นแบบพี่อาร์ต ขอบคุณค่ะ